ตูน ไปเดินช้าๆกับน้องแม่จะถ่ายรูป
ไปนะ
ตรงนี้มีก๊อกพ่อ
ออกหลังอ่ะไปเดิน เดินไปค่ะ ช้าๆค่ะเปิดน้ำไปเปิดน้ำล้างมือเปิดน้ำ เดินเข้าไปสิคะลูก ต้นไม้ เดินข้างๆก็ได้อ่ะ
ไม่ใช่พ่อก็คือไม่อยากเหยียบต้นไม้อะ ตรงนั้นเป็นดอกทานตะวัน
ไม่ใช่ดอกทานตะวัน
แล้วเราดินมันบุก
อ่ะไป
เฮ้ย ตั้งไฟออก ต้นหา
เดี๋ยวเราจะข้ามสะพานนี้กัน
ออกขาแล้วเอาเปียกเลยขาเปียกเลยขาเปียกเอากางเกงเปียกเลยกางเกงตัวเปียกเลย กางเกงเปียกแล้วกางเกงตัวเปียกแล้ว จับมือ
อย่าพึ่งดิให้แม่เดินก่อน
ทำไมหรอแม่
จะถ่ายรูปให้ไง อ่ะเดินมา เดินมาตูน
สะพานเชือกสีแดง
ไหนอ่ะ
อันนี้ก็สะพานไม้สีแดงไง
มา ตรงเนี้ย ก็ไปลงอาหารละเอ้ย
ไปเดิน
ไม่ให้แม่เป็นคนเดินนำหน้าทดลอง
เดินช้าๆสิตูน
น้ำอ่ะ น้ำมีอะไรเยอะแยะไหม
โอ้ยดูดิมีปลาไหม
มีปลาไหม
การ์ตูนหลุดเฟรมไปแล้ว เพราะการ์ตูนเดินใกล้แม่เกินไป
เคยเห็น
มีปลาไหม
นี่ ลุกลุกเลยลุกมากเลย
มา